เดี๋ยวผมจะมาลองทำค้างให้ต้นเสาวรสดูนะครับพอดีผมมีต้นเสาวรสอยู่ต้นหนึ่งคือไม่ได้ดูแลมันเลย แล้วมันก็เลื้อยมั่วไปหมดใช้เวลาอยู่สักพักเพื่อจะไล่หาลำต้น แล้วก็ดูว่าจะตัดกิ่งไหนออก ตอนที่ผมซื้อมามันก็น่าจะสูงประมาณเอวผ่านไป4-5 เดือนเพิ่งสังเกตเห็นว่ามันเลื้อยเข้าไปบ้านคนอื่นเขาแล้ว ตอนแรกก็คิดว่าจะตัดแค่กิ่งออกแล้วก็เปลี่ยนเข่งให้เขาใหญ่ขึ้น แต่มันก็รู้สึกผิดนิดนึงเพราะว่าสวนด้านข้างผมไม่ได้ดูแลเลยงั้นจะลองทำค้างให้แล้วกันส่วนแบบที่จะทำค้างไม่มีในหัวเลยมั่วอย่างเดียวท่อที่ผมใช้เป็นท่อขนาด 20 มิลตอนแรกก็กะว่าจะเอามาทำกล่องครอบแปลงผัก แต่ยังขี้เกียจอยู่ก็เลยยังไม่ได้ทำค้างตัวนี้ผมทำสูงประมาณ 150 เซนเวลามันติดผลจะได้เก็บง่ายๆ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะเลี้ยงมันได้จนมีผลหรือเปล่า แล้วผมก็ทำที่พักยื่นออกไปอีกนิดหน่อย แล้วผมก็ย้ายจากกระสอบเดิมมากระสอบใหม่ที่ใหญ่ขึ้น ผมเริ่มทำประมาณ5 โมงครึ่งเสร็จก็เกือบทุ่มหนึ่งเพราะว่าทำไปด้วยคิดไปด้วยมันก็เลยช้า ถ้าเพื่อนๆอยากจะลองทำก็ลองสเก็ตมือคร่าวๆก่อนนะแล้วค่อยทำแล้วผมก็เติมดินที่ผมหมักเอาไว้ให้เต็มเข่งถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยเด้อ